หมอคะ หมอรู้จักดอเมเชียนไหมคะ ดอเมเชียนบูบูอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เวลามาเนี่ยเราจะเห็นว่าดอเมเชียนเนี่ยเขาจะเป็นตัวสีขาวๆ แล้วเขาก็จะมีจุดดำๆดำๆดำๆใช่ไหมคะ แต่สำหรับมนุษย์ค่ะ จะเป็นตัวปกติเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเป็นผิวหนังปกติ แต่ว่ามันเป็นขาวๆอะค่ะ มันคืออะไรอะคะ
ผื่นที่คุณไดพูดถึงน่าจะหมายถึงโรคด่างขาวค่ะ
อืมโรคด่างขาวคืออะไรคะ
โรคด่างขาวก็เป็นผื่นผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งผิวหนังบางส่วนจะกลายเป็นผื่นสีขาว เห็นขอบเขตได้ชัดค่ะ พบที่บริเวณไหนก็ได้ของร่างกายค่ะ
อืม
โดยที่บางครั้งเนี่ยในบริเวณผื่นจะพบว่ามีเส้นขนหรือเส้นผมสีขาวร่วมด้วย
อืม
โดยตำแหน่งที่เจอได้บ่อยก็อาจจะเป็นที่บริเวณใบหน้า ลำคอ บริเวณมือ แล้วก็ตามบริเวณซอกพับต่างๆค่ะ
โหขึ้นที่หน้ามันจะเห็นชัดมากเลยนะคะ
แล้วก็ผื่นเหล่านี้มันสามารถลาม เช่นขยายขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ลุกลามไปที่บริเวณอื่นๆของร่างกายได้ด้วยค่ะ
อืม Target Group อยู่ที่ใครบ้างคะ
จริงๆแล้วอันนี้เป็นโรคที่พบได้ในประชากรทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติ มีรายงานในประชากรอยู่ที่ประมาณร้อยละหนึ่งถึงสองค่ะ แล้วก็โดย
ในร้อยคนจะมีหนึ่งถึงสองคนที่เป็นเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเป็นด่างขาวเนี่ยมักจะเป็นก่อนอายุ สามสิบ ปี
อุ้ยงั้นไม่เป็นแล้วเพราะว่าเลยมานานแล้ว <laughs> แล้วจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรอะคะ
จริงๆแล้วด่างขาวมันเป็นโรคที่เรายังไม่ทราบกลไกสาเหตุของโรคชัดเจน แต่ว่าเชื่อว่ามีหลายเหตุปัจจัยร่วมกัน เช่น อย่างแรกเลยปัจจัยเสี่ยงทางกรรมพันธุ์ ก็อาจจะมีคนในครอบครัวของผู้ป่วยเป็นโรคด่างขาวเนาะ อย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่มันผิดปกติค่ะ
อืม
อย่างที่สามก็อาจจะมีเรื่องของ oxidative stress ค่ะ ก็คือสารก่ออนุมูลอิสระที่มันมากจนเกินสมดุลค่ะ แล้วก็อาจจะมีสภาวะแวดล้อมที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นการสัมผัสสารเคมีในบางชนิด ซึ่งปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ทำให้ตัวสร้างเซลล์เม็ดสีหรือที่เราเรียกว่าเมลาโนไซต์ถูกทำลาย ดังนั้นพอตัวสร้างเซลล์เม็ดสีถูกทำลาย มันก็เลยไม่มีการสร้างเม็ดสีขึ้นในบริเวณรอยโรค เราก็เลยเห็นรอยโรคเป็นผื่นสีขาวนั่น
แล้วอย่างนี้มีที่เป็นตั้งแต่เกิดเลยอย่างเงี้ยมีไหมคะ
โดยปกติแล้วด่างขาวไม่ได้จัดว่าเป็นโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ แต่ว่าเราสามารถจะพบในผู้ป่วยเด็กที่อายุน้อยๆได้
คุณหมอพูดแบบนี้แปลว่ายังไม่มีงานวิจัยอะไรบอกได้เลยอย่างชัดเจนว่าเกิดขึ้นจากอะไร
ใช่ มันเป็นหลายเหตุปัจจัยร่วมกัน แล้วก็มีทั้งปัจจัยทางพันธุกรรม แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มากระตุ้น
อืมแล้วจริงๆแล้วมีความอันตรายไหมคะ
จริงๆแล้วตัวผื่นเองไม่ได้อันตรายค่ะ แต่ว่าเราก็คงปฏิเสธไม่ได้นะว่าบางครั้งอ่ะมันไม่สวยงาม หรือว่าใช้อยู่ในตำแหน่งที่คนอื่นเขาสังเกตเห็นได้ชัด
เนี่ยอยู่บนหน้าอยู่บนแก้มอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มันก็อาจจะทำให้เราแบบสูญเสียความมั่นใจเนาะในการเข้าสังคม หรือว่ามี ผลต่อคุณภาพชีวิตได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีความสำคัญนิดนึงก็คือด่างขาวเนี่ยอาจจะพบร่วมกับโรคในกลุ่มแพ้ภูมิคุ้มกันตนเอง โรคอื่นๆได้ เช่นเรื่องของต่อมไทรอยด์อักเสบ
อืม
ภูมิคุ้มกันตนเองนะ โรคผมร่วงหย่อม โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง หรือว่าโรคโลหิตจางบางชนิดค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็ควรจะต้องได้รับการตรวจประเมินเพื่อหาโรคร่วม
อืมค่ะแล้วจริงๆแล้วด่างขาวมีทั้งหมดกี่ชนิดคะ
ถ้าให้แบ่งให้เข้าใจง่ายๆเนาะมีสองชนิดหลักๆ ชนิดแรกก็คือด่างขาวเฉพาะที่ อันนี้เนี่ยก็คือมีแค่บริเวณใดบริเวณหนึ่งหรือว่าข้างใดข้างหนึ่งของร่างกาย โดยมากชนิดนี้เนี่ยอาจจะลุกลามได้เร็วในช่วง หกถึงสิบสอง เดือนแรก แต่หลังจากนั้นก็จะคงที่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชนิดนี้เป็นชนิดที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยอายุน้อยค่ะ กับชนิดที่สองก็คือเป็นด่างขาวแพร่กระจาย อันนี้จะเจอตรงไหนก็ได้ แล้วก็เป็นได้ทั้งสองข้าง เป็นได้หลายๆบริเวณค่ะ รอยโรคอาจจะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ เช่นรอบตา แถวแถวมือนะคะ แล้วก็ลามไปที่บริเวณอื่นๆ ชนิดนี้เป็นชนิดที่พบได้บ่อยกว่าค่ะ
อ
แต่ว่าการดำเนินของโรคเนี่ยจะทำนายไม่ได้
ืม
เช่นมันก็อาจจะมีช่วงที่ผื่นลุกลามมากขึ้น แล้วก็สลับกับช่วงที่อยู่นิ่งๆคงที่ค่ะ
แล้วคุณหมอจะสามารถวินิจฉัยได้ยังไงคะว่าอันเนี้ยมันคือด่างขาวแล้วแตกต่างจากโรคอื่นๆยังไงบ้างคะ
ค่ะ โดยปกติแล้วเราสามารถให้การวินิจฉัยได้จากการซักประวัติแล้วก็การตรวจร่างกาย สมมุติเราซักประวัติเจอว่าคนไข้มีญาติพี่น้องใกล้ชิดเป็นโรคด่างขาวหรือว่าตรวจร่างกายพบผื่นในตำแหน่งที่มันมีการเสียดสีหรือว่ามีการบาดเจ็บของผิวหนัง ซึ่งอันนี้เรียกว่า Koebner phenomenon สามารถจะเจอได้ในคนไข้ที่เป็นด่างขาว
ค่ะ
หรือว่าตรวจเจอเส้นผมหรือขนขาวๆในบริเวณผื่นที่บอกไปแล้ว หรือว่าตรวจพบโรคร่วมอื่นๆที่กล่าวไปแล้ว
อืม
อันนี้ก็จะช่วยยืนยันการวินิจฉัย ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจหรือบางครั้งผื่นเห็นไม่ชัดหมอก็อาจจะพิจารณาใช้ไฟรังสีอัลตราไวโอเลตในการส่องดูรอยโรคมันก็จะเห็นรอยืโรคที่เด่นชัดขึ้นมา
อ ม
คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะมัน
ไม่เห็นเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเคยเป็นไหมเพราะว่าบางทีมันก็จะมีจุดแบบขาวๆขาวๆแล้วมันคือด่างขาวหรือเปล่า
มันมีโรคอื่นๆไหม ทีนี้ก็จะมีให้ดูเบื้องต้นอ่ะอย่างอันนี้ก็เป็นผื่นขาวนะคะ เป็นผื่นขาวที่บริเวณใบหน้า
และอันนี้คือด่างขาวไหม
อันนี้ไม่ใช่ด่างขาวค่ะ อันนี้เป็นกากน้ำนม
อืม
ส่วนใหญ่จะเจอในผู้ป่วยเด็ก
อันนี้ด่างขาวไหม
ไม่ใช่ด่างขาวค่ะ อันนี้คือเกลื้อนค่ะ
อ้าว
ก็จะเจอได้บ่อยในบริเวณที่มันมีความมันเยอะๆ เหงื่อออกเยอะๆเนาะ
อ่ะโอเค
ก็ อกหลังนะคะ
ค่ะ
โรคต่อไป
อันนี้ด่างขาวไหม
อันนี้ก็ไม่ใช่ด่างขาวค่ะ อันนี้คือกระขาว ขนาดมันจะเล็กกว่า
กระขา
ใช่กระขาวเนี่ยบางทีมันจะชอบขึ้นตามแขนตามขามีไหมคะ
ว ใช่ใช่ก็ อย่างแบบอันเนี้ยเห็นผู้สูงอายุบางทีจะเป็นเราจะเป็นเพราะฉะนั้นกระเนี่ยจะมีทั้งกระขาวแล้วก็กระดำ
ใช่ จะเป็นนะจะเป็นจุดเล็กๆๆๆใช่ ใช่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 ค่ะแล้ว
อันนี้ด่างขาวไหม
อันนี้ไม่ใช่ด่างขาวค่ะ แต่ว่านี่อาจจะเหมือนด่างขาวมาก แต่อันนี้เป็นโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิด เราเรียกว่าเป็นปานขาว
อ๋อที่ที่เราเห็นนางแบบบางคนนะคะนางนางแบบเมืองนอกที่เขาจะเป็นแบบสีขาวหมดเลยก็คือเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อันนั้นอาจจะเป็นทางขาวก็เลยต้องไปดูว่าเป็นตอนอายุเท่าไหร่
อ๋อแต่ถ้าถ้าเป็นตั้งแต่เกิด
ถ้าเป็นตั้งแต่เกิดอาจจะเป็นภาวะนี้เราเรียกว่าเป็นปานขาว
ปานขา
ปานขาวใช่ค่ะอาจจะอันอันสุดท้ายอันนี้
ว อ่ะ ต่อไป อันนี้อันนี้ด่างขาวไหม
อันนี้ไม่ใช่ด่างขาวค่ะเป็น
หมอหลอกตลอดเลยอ่ะ ไม่มีด่างขาวสักรูปเลยอ่ะ
อันเนี้ยเป็นรอยขาวตามหลังการอักเสบค่ะ
อื
ก็คือคนไข้จะมีผื่นผิวหนังอะไรอย่างอื่นมาก่อน
ม
เช่นเป็นผื่นภูมิแพ้ ผื่น อ่า อักเสบจากการสัมผัสสารระคายเคืองอะไรก็ได้ แล้วพอผื่นหายแล้วมันก็จะทิ้งเป็นรอยด่างอยู่พักหนึ่ง ก็อาจจะเป็นจริงๆจะเป็นเฉดที่เข้มขึ้นหรืออ่อนลงก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
และอันนี้ล่ะคะหมอด่างขาวไหมคะ
ด่างขาวค่ะ
อ๋อ แต่ที่คุณหมอให้ดูเมื่อกี้นี้ไม่ใช่แล้วให้ดูทำไมอะคะ
โอเคไม่ใช่ด่างขาว จะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคผื่นขาวมันมีหลายโรคมากเพราะฉะนั้น
อ๋อคือคือไม่ใช่ว่าเราฟังปุ๊บโอ๊ยนี่ฉันเป็นด่างขาวไม่ใช่จริงๆแล้วมันมีหลากหลายประเภทมาก
ใช่เราใช่แบบด่างขาวหรือเปล่าใช่ ใช่ค่ะ แล้วบางโรคมันก็พบได้บ่อยเหมือนกัน อย่าง อะ น้ำนมอย่างเงี้ยในเด็กๆก็คือมาเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณมีผื่นสีขาวที่ไม่แน่ใจแนะนำว่าให้ลองมาปรึกษาหมอดูก่อนค่ะ
ๆอืม แล้วมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วอย่างแรกเลยเราต้องคุยกับผู้ป่วยให้เข้าใจก่อนว่า เอ่อ วัตถุประสงค์ในการรักษาอย่างแรกก็คือป้องกันไม่ให้เกิดการลุกลามของโรค อย่างที่สองก็คือกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดสีในบริเวณรอยโรค ทีนี้การรักษามันก็จะมีหลายวิธีค่ะ การเลือกการรักษาก็อาจจะขึ้นกับว่าเป็นด่างขาวชนิดไหน มีผื่นอยู่ที่ตำแหน่งไหน แล้วก็ผื่นมันกินบริเวณกว้างหรือเปล่าค่ะ ทีนี้โดยทั่วไปการรักษาก็จะมีเรื่องของยาทา
อืม
ก็จะเป็นยาทาในกลุ่มสเตียรอยด์กับ topical calcineurin inhibitor เป็นหลักค่ะ การรักษาที่สองก็คือเป็นการฉายแสงอาทิตย์เทียมค่ะ ซึ่งการฉายแสงอาทิตย์เทียมอันนี้มันจะเป็นแสง อัลตราไวโอเลตบีชนิดคลื่นแคบ การฉายทำได้สองอย่างก็คือฉายเฉพาะที่ในกรณีที่คนไข้มีรอยโรคเล็กๆเราก็ฉายเป็นจุดๆ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มีรอยโรคที่ลุกลามหรือกินพื้นที่บริเวณกว้างๆ เราก็ฉายเป็นแบบเข้าตู้เลย ฉายทั้งตัวค่ะ ทีนี้การรักษาโดยการฉายแสงเนี่ย คนไข้จะต้องมารับการฉายแสง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นระยะเวลาต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายๆเดือน หรือในบางรายอาจจะต้องฉายกันเป็นปี เพราะฉะนั้นก็จะต้องแนะนำคนไข้ก่อนว่าการรักษาด่างขาวมันกินเวลายาวนานนะ อย่างที่สามค่ะ กรณีถ้าคนไข้คนไหนที่มีรอยโรคลุกลาม เราอาจจะต้องให้ยากินในกลุ่มของสเตียรอยด์เพื่อหยุดการลุกลามของโรค
อืม
หรือว่า ให้ยากดภูมิชนิดอื่นๆ เช่น methotrexate หรือว่า inhibitor ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการรักษาพวกนี้ก็จะอยู่ในมือของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อืม ค่ะ
ค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ก็จะมีการให้ยาในกลุ่มที่เป็น antioxidant ค่ะ แต่ว่าการรับประทานยาพวกนี้จะเป็นการรักษาเสริม เสริมจากการรักษาอื่นๆ คือจะไม่ได้เป็นการรักษาเดี่ยวๆ ยาที่ใช้ก็อาจจะเป็นพวกวิตามินซี วิตามินอี alpha lipoic acid ค่ะ Polypodium leucotomos หรือว่าพวก Ginkgo biloba ก็คือเป็นใบแปะก๊วย อย่างที่ห้าค่ะ ถ้าผู้ป่วย ไม่ตอบสนองต่อการรักษาและมีรอยโรคที่มันไม่ลุกลาม ก็คือรอยโรคอยู่นิ่งๆคงที่เป็นระยะเวลา หกถึงสิบสอง เดือน ในรายนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่พิจารณาเรื่องของการผ่าตัดปลูกถ่ายเม็ดสีค่ะซึ่งจริงๆก็จะมีเทคนิคมีหลายๆวิธีด้วยกันนะคะ
อื ม อืม
และอย่างสุดท้ายเลยอย่างที่หกเป็นวิธีที่จริงๆแล้วง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็คือใช้เครื่องสำอางปกปิด เราก็อาจจะเลือกเฉพาะบริเวณที่มันมีผลต่อความสวยงามเนาะ ก็ทำให้คนไข้มีความมั่นใจในการเข้าสังคมมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อเรารักษาแล้วเนี่ยมีการตอบรับกับการรักษาที่ดีเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
การเปลี่ยนแปลงที่จะเห็นก็คือเราอาจจะเริ่มเห็นจุดสีน้ำตาลน้ำตาล สีเดียวกับผิวหนังบริเวณปกตินะคะขึ้นในบริเวณรอยโรคเนาะ ซึ่งอาจจะสังเกตเห็นชัดในบริเวณที่มันมีเส้นผมเส้นขนค่ะ หรือว่าในบางครั้งอาจจะเห็นว่าขอบขอบของรอยโรคอะค่ะเริ่มมีสีเข้มขึ้นมาก่อน แล้วก็รอยโรคก็คือจะมีขนาดเล็กลง
แล้วมีวิธีการป้องกันไม่ให้ลามไหมคะ
การป้องกันไม่ให้ลุกลามหรือว่าการป้องกันการเกิดโรคด่างขาวเนี่ยยังไม่มี แต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็จะบอกคนไข้ว่าสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงและต้องระมัดระวังก็คืออย่าให้เกิดการบาดเจ็บหรือการขูดขีดของผิวหนัง ยกตัวอย่างเช่นสมมตินะใส่นาฬิกาหรือว่าตรงบริเวณรอยเสื้อชั้นในกางเกงชั้นในพวกนี้ที่มีการเสียดสีอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดผื่นด่างขาวได้เพราะฉะนั้นก็จะต้อง
อืม อื ม
ระมัดระวังค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะที่มีความรู้สึกว่ามันเริ่มผิดปกติแล้วมันลามเร็วจนเกินไปสีขาวๆที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะมันมีวงที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่หายไปสักทีอย่านิ่งนอนใจนะคะรีบมาปรึกษาคุณหมอได้ค่ะที่คลินิกโรคผิวหนังและเลเซอร์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ